ครับ สวัสดีครับ ผมนาย Parinya จิตรมั่น รหัสนักศึกษา 67031030164 คบสังคมศึกษาชั้นปีที่ 1 ครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงปัญหาพรมแดนพม่ากับประเทศไทยครับ เราลองไปฟังกันว่ามีปัญหาอะไรบ้างและมีข้อสรุปอย่างไรครับ นะครับผมจะมาพูดถึงปัญหาพรมแดนพม่านะครับ ปัญหาพรมแดนพม่านะครับคือเกิดจาก ความขัดแย้งและก็สถานการณ์ที่ไม่มั่นคงในพื้นที่ชายแดนระหว่างประเทศไทยและก็ประเทศพม่านะครับ ซึ่งเกี่ยวข้องกับหลายปัจจัยที่มีผลกระทบนะครับ ในระดับท้องถิ่นหรือว่าระดับภูมิภาค แล้วก็ปัญหาหลักเกี่ยวกับปัญหาพรมแดนพม่าก็จะมีด้วยกันดังนี้ครับ 1. ความขัดแย้งทางชาติพันธุ์และก็การต่อสู้ภายในพม่าครับ โดยเนื้อหาก็คือพม่านะครับเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ครับ โดยมีหลายกลุ่ม ชาติพันธุ์ครับ แล้วก็ที่มีความแตกต่างทางวัฒนธรรม ภาษา และก็ศาสนานั่นเองครับ กลุ่มชาติพันธุ์บางกลุ่มนะครับ เช่น กะเหรี่ยง คะฉิ่น ชาวมอญ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ ได้ต่อสู้กับรัฐบาลพม่าครับ เนื่องจาก เขาเนี่ยต้องการเรียกร้องสิทธิและก็ความเป็นธรรมให้กับพวกเขาครับ ซึ่งทำให้เกิดการต่อสู้และความรุนแรงในพื้นที่ชายแดนระหว่างไทยและก็พม่านั่นเองครับ แล้วก็ปัญหาที่2นะครับนั่นคือ การหลบหนีจากความรุนแรงนั่นเองครับ หลายกลุ่มชาติพันธุ์นะครับที่ต่อสู้กับรัฐบาลพม่านะครับ หรือผู้ที่หนีความรุนแรงจากการปราบปรามของรัฐบาลพม่าเนี่ยครับ ได้ข้ามมาหลบซ่อนในประเทศไทยครับทำให้เกิดปัญหาผู้อพยพแล้วก็ผู้ลี้ภัยในพื้นที่ชายแดนไทยนั่นเองครับ เช่น ค่ายผู้ลี้ภัยที่ตั้งอยู่ในจังหวัดตากนั่นเองครับ ครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นปัญหาที่3นะครับ นั่นก็คือปัญหาการค้ามนุษย์แล้วก็ยาเสพติดนั่นเองครับ ชายแดนพม่านะครับเป็นเส้นทางสำคัญสำหรับการค้าสารเสพติดครับแล้วก็การค้ามนุษย์นั่นเองครับ การค้ายาเสพติดเนี่ยจากพม่าไปยังประเทศไทยและก็ประเทศอื่นเป็นปัญหาที่รุนแรงอย่างมากครับ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีการควบคุมโดยกลุ่มทหาร หรือกลุ่มติดอาวุธที่ไม่ขึ้นกับรัฐบาลพม่านั่นเองครับ ทำให้การควบคุมและการปราบปรามเนี่ยเป็นเรื่องยากนั่นเองครับ แล้วก็ปัญหาที่4นะก็คือผลกระทบจากรัฐประหารพม่านะครับในปี 2021 ครับ หลังจากการรัฐประหารของพม่าในปี 2021 นะครับ ซึ่งทำให้สถานการณ์ในพม่าเนี่ยยิ่งย่ำแย่ลงอย่างมากครับ ผู้คนที่ไม่พอใจในการปกครองของทหารบางส่วน ได้หลบหนีเข้ามายังไทยนั่นเองครับ แล้วก็ยังทำให้เกิดการปะทะกันระหว่างกลุ่มทหารของพม่า และกลุ่มต่อต้านของรัฐบาลพม่านั่นเองครับ ที่พยายามต่อสู้กันเพื่อประชาธิปไตยนั่นเองครับ ครับ ในปัญหาที่5นะครับก็คือปัญหาทางเศรษฐกิจและก็การค้ามนุษย์ครับ พื้นที่ชายแดนเป็นแหล่งที่เกิดจากการค้าเสรีและก็การค้าขายที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เช่น การค้าของปลอม การค้ามนุษย์ และการค้าประเวณี โดยเฉพาะในพื้นที่ที่ไม่สามารถควบคุมได้นั่นเองครับทำให้เกิดผลกระทบทั้งในด้านเศรษฐกิจและความมั่นคงในพื้นที่ครับ และปัญหาพรมแดนพม่ากับไทยนะครับ ก็สรุปได้ดังนี้ครับ ปัญหาพรมแดนพม่านะครับคือเรื่องความขัดแย้งในประเทศพม่าครับที่ส่งผลกระทบมายังประเทศไทย ทั้งในด้านความมั่นคง เศรษฐกิจ การค้ามนุษย์ และการป้องกันการค้ายาเสพติดนั่นเองครับ เป็นปัญหาที่ต้องการร่วมมือระหว่างทั้งสองประเทศ และอาจรวมถึงองค์กรระหว่างประเทศ เพื่อหาทางแก้ไขอย่างยั่งยืนนั่นเองครับ และนี่นะครับก็คือข้อสรุปของปัญหาพรมแดนพม่านั่นเองครับ ขอบคุณครับ